หังอุเร สัพโพคณกโรสีหะทะเยเมรุโทสารีปุโตยทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิง เสเนไมหังอาสุงนันทราวโลกัสโปจมหานาโมภาสุมาโสตเกหกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะพังกโรนิสิโนสิริสัมโนโสภิโตมนิปุงคโวเจ็ดกุมรกัสโปเทโรเวสีจิตตวาตโกโสมหังวัตเนนิจังทาสิคณกโรปัตปุโน จะอุบลีนตสิวลีเทราปัญจเมชาตานา มาเทราวิจิต
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆพร้อมบ้านสวยๆนะครับ บ้าน2ชั้นสวยๆริมคลองนะครับ สุขาภิบาล 5 ซอย เข้าได้ 2 ซอยนะครับ ซอย 14 กับซอย 16 หรือจะเข้าทางวัชรพลก็ได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ไปชมกับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์กับพี่ปฏิวัติได้เลยครับ
โอ้ ที่สวยจริงๆเลยโอ้โห เนี่ย นี่หมู่บ้านหรู โอ้หมู่บ้านหรูเป็น ทำรั้วศิลาแรงด้วยโอ้โหศิลาแรงแสดงว่าใครมาอยู่ที่นี่ต้องแรงนะ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดขอรายงานตัวครับผมนะฮะเจอหน้าผมแล้วจะทำอะไรครับก็ขายสิครับขายครับขายเอาที่ที่ขายไงอ่ะก็ง่ายนิดเดียวนะครับคุณเอาเงินมาเอาเงินมาแล้วคุณก็เอาโฉนดไป แล้วก็อย่าลืมนะครับเขียนคัดเชียร์เช็คมาด้วยนะฮะที่ตรงนี้ที่สวยๆที่งามๆเหมาะมากท่านเข้าซอยมานะครับนี่สุดซอยเลยเห็นไหมครับสุดซอยเลยเห็นไหมสุดซอยปุ๊บเข้าที่ตัวเองเลยอ่ะที่ตัวเองเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ย4 ไร่นะครับเดี๋ยวตามผมไปนะครับตามผมไปเลยนะฮะเชี่ยวชาญนะครับอยู่ข้างหน้านะนี่คือ ที่ติดรั้วเนี่ยฮะเห็นรั้วเนี่ยที่ของเรานะครับด้านข้างนะครับนี่ก็หมดนะฮะเนี่ยนะครับโอ้โหทางเข้านะครับคนที่ชอบนะครับธรรมชาตินะฮะ ก็ปลูกเนี่ยครับดอกไม้ นี่ครับดอกไม้ริมรั้วหรือจะเป็นมะละกอการเกษตรหรือจะเป็น ต้นนะฮะต้นหมากรากไม้นะครับปลูก ถ้าปลูกข้างกำแพงนะครับผมขอแนะนำนะครับปลูกข้างกำแพงอย่าปลูก ต้นไม้ใหญ่นะครับถ้าท่านปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันจะดันกำแพงพอดันกำแพงปุ๊บมันจะไปบ้านคนอื่นพอไปบ้านคนอื่นท่านต้องเสียเวลามานั่งตัดในเมื่อฉะนั้นเอาง่ายๆแล้วปลูกผักสวนครัวไปเลยเนี่ยอย่างมะละกอเนี่ยฮะเนี่ยนะปลูกมะละกอเลยครับปลูกมะละกอไปเป็นแถว นะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยว ผมจะพาท่านนะครับไปดูบริเวณบ้านและไปดูบ้าน สวยๆเลยเห็นไหมครับอ่ะนั่นๆๆเห็นไหมครับบ้านโอ้โห เป็นไงบ้านโอ้โห สวยจริงๆเอานี่ โอ้โหบ้านเห็นไหม สวยงามมาก โอ้โหนี่ฮะ ได้บ้านนะฮะซื้อที่ได้บ้าน เดี๋ยวพาไปชมบนบ้านเลยนะครับ ว่าบนบ้านสวยยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับดีกว่า โอ้โห นะฮะ ดูบันไดเลยครับโอ้โหไฮโซมาก ฮะ โอ้โห เป็นไงครับ บ้านหลังนี้ สวย นะฮะเห็นไหมฮะ โอ้โหสวยงามมาก โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ โอ้โหนี่ฮะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า นะ ตอน เย็นๆนะครับดูที่เราสวยๆนะครับแล้วนั่งตรงนี้นะฮะนั่งมุมนี้นะครับ มีเบียร์สักหน่อยเอ้ย <laughs> เอ้ยชม นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย ลองเป็นไงฮะ โอ้โหเป็นไงครับนั่งดูแล้วมีดูดีมีชาติตระกูลไหมฮะ นั่งดูดีมีชาติตระกูลอ้าวแหมผมให้ท่านนะดูสวยงามนะครับพื้นที่ด้วยแล้วก็บนบ้านด้วยเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลนะฮะ ที่ผู้ที่แม่นยำข้อมูลนะครับให้รายละเอียดข้อมูลเลยนะครับไปตามผมไป ตามผมไปนะครับ โอเคนะฮะ ฮัลโหลในบ้านมีใครอยู่ไหมเนี่ย ฮะ โอ้โห ผมจะโดนข้อหาบุกรุกหรือเปล่าเอ้าสวัสดีสวัสดีครับคุณปฏิวัติโอ้โห
ไม่ครับอาจารย์เชิญ โอ้ครับเชิญครับอาจารย์เชิญนั่งเชิญ
แส ดงว่าคุณรู้ว่าผมจะมาเนี่ยคุณก็เลยเตรียมโฉนด
โอ้โหเตรียมเลยครับอาจารย์เตรียมเลย
เตรียมเลยใช่ไหม
รู้ว่าอาจารย์มานี่ของจริงครับเราก็มีของจริงรออยู่เลยครับ
โอ้ของจริงนะฮะ ของจริงรออยู่ในเมื่อ
ครับอาจารย์เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนครับ
โอเค ให้ผมนั่งก่อนใช่ไหมครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวผมให้ข้อมูล
ท่านลุกก่อนสิ
อ้าว
ผมจะได้นั่งก่อน
ตรงนี้มีที่ตรงนี้มีที่ว่างครับ
เอ้ยเอาสักหาสองหาก็ยังดีนะ
โอ้โห โอ้โห
อันนั้นก็สังหานะครับ
ครับครับ
สายหานะครับอ่ะเดี๋ยวท่านให้ข้อมูล
สนใจแปลงนี้เหรอครับ
ครับสนใจแปลงนี้นะครับ
ท่านได้ดูตั้งแต่ทางเข้ามาแล้ว
โอ้โหผมเดินดูนะครับเซอร์เวย์มาหมดแล้ว
ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นทำเลทองอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอาจารย์จะได้ควักเงินเลย
ครับใช่
เพราะว่าถ้ารู้ข้อมูลครบๆนะฮะ
ข้อมูลเพิ่มเติมเลย ครับ
ท่านตัดสินใจได้เลยครับ
ครับผมตัดสินใจได้เลย
ที่ดินแปลงนี้นะครับโฉนดอยู่นี่ครับเอกสารต่างๆอยู่นี่ครับ
อ่ะ ครับ
ติดต่อทีมงานเราได้เลยภาพครบๆนะฮะเพราะนั้นที่ดินแปลงนี้เสน่ห์อยู่ตรงไหนครับก็คือ
ฮะ ครับ ครับผม
1เป็นที่ลักษณะบ้านสวนในกรุงเทพมหานคร
ครับ
โซนวัชรพลพหลรามอินทราเรานี่นะฮะ
ครับ
วัชรพลรามอินทราซอย39หรือเข้ามาที่สุขาภิบาล 5แยก 14หรือแยก16
ครับ สุขาภิบา 5 แยก14
เข้าแยก14หรือแยก16 เข้าได้ 2ทาง
เข้าแยก 4 เข้าได้2ทางเลย
เสน่ห์ของที่แปลงนี้ก็คือ1เป็นลักษณะบ้านสวนถนนล้อมรอบ
ครับผม
นะล้อมรอบที่เลยนะครับ3ด้านเลยนะครับ
ครับ
3หรือ4ด้านเพราะว่าฝั่งนี้เป็นคลอง
ครับ
ฝั่งนู้นถนนล้อมรอบและฝั่งด้านหน้าที่เป็นถนนของกทมเรายังไม่ให้ทำซอย16เข้าได้ซอย14เข้าได้
ครับผม เข้าได้
ริมคลอง
ครับ
นะฮวงจุ้ยดีแล้วก็มีบ้านหรูน่ารักน่ารักหลังนี้
ทีนี้นะครับ ผมขอ เรียนอย่างนี้นะครับคือที่นี่นะครับเขาบอกว่าจุดเด่นเป็นยังไงจุดเสียเป็นยังไงที่นี่นะครับไม่มีจุดเสียครับมีแต่จุดเด่น เพราะว่าอะไรมาเข้าซอยมาผมปุ๊บ
อ๋อ
มาชนรั้วหมู่บ้านหรูเลย
ครับครับ
เราไม่ต้องไปไหนแล้ว
ครับ
สุดท้าย
สุดที่เรา
ด้านหลัง เป็นคลอง
เป็นคลองครับ
โอ้โห
คลองแล้วก็คลองไม่ใช่คลองเล็กคลองกว้างต่อไปท่าน
คลองกว้าง
ต้องการความหรูหราปลอดภัยท่านก็ทำเขื่อนขึ้นมา
ทำเขื่อนขึ้นมา
ขายที่ดินประมาณ4 ไร่ลักษณะบ้านสวนอยู่อาศัยเป็นส่วนตัว
ส่วนตัวได้เลยครับ
กรุงเทพมหานครเข้าออกสะดวกครับตรงนั้นก็ถนนเทพรักษ์
ครับ ครับผม
ตัดใหม่ เขาเรียกว่ากรุงเทพสระบุรีตัดใหม่วัชรพลตรงนั้นก็วาละเป็นแสน
ครับ ครับผม
มาเปรียบเทียบแปลงเรานะเราขายไม่แพงครับตอนนี้
ขายไม่แพงนะเท่าไหร่บอกได้ไหม
บอกได้เลยครับตอนนี้นะฮะวันนี้เดือน8นะวันที่3เดือน8นะครับ
โอ้โห ครับผม
วาละ 50,000ที่ถมแล้วลักษณะบ้านสวนจัดปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่
วาละ 50,000 จัดเต็มพื้นที่เลยนะ
ครับ
ในเมื่อที่นี่นะท่านซื้อปุ๊บท่านเข้ามาอยู่ได้เลย
ให้เป็ดให้ไก่ ได้เลยครับแล้วบ้านลักษณะเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นส่วนตัวและมีบ้านพักคนงานและบ้านอยู่เอง
บ้านพร้อม ครับผม ครับ
ทีวีตู้เย็นแอร์เฟอร์นิเจอร์ครบ
ครบ
หรูหราอยู่แบบมีรสนิยมครับ
ครับผม
ตรงนี้บ้านเนี่ยขอแยกเป็นต่างหากก็คือบ้านขาย2.5 ล้าน
อ๋อบ้านขาย2.5 ล้าน
ใช่เราสร้างอย่างดีประณีตวัสดุ
ครับ
finishing ต่างๆจบนี่ สวยงามครับตรงนี้ให้หมด
โอ้หมายถึงว่าที่เราก็ขายอย่างหนึ่ง
ครับ
บ้านก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
โอเคครับ
แต่ถ้าถูกใจถูกคอกันก็มาคุยกันอาจจะมีส่วนลดเยอะๆ
โอ้อาจ จะมีส่วนลดดีไม่ดีนะครับพูดถูกคอถูกใจนะเอาไปเลยครับ เอาไปเลย
เป็ดไก่ที่เราเลี้ยงก็ให้ด้วย
เป็ดไก่เป็ดมีหมดนะฮะ
ให้หมดแล้วคนเฝ้าสวนให้เลย
ไก่ 100 กว่าตัว
ครับติดต่
เป็ด ครับ
อเราได้ครบ
ครับผม ครบๆเลยนะ
ทาง Facebook ทางเพจทาง YouTube
ครับผม
โฉนดเอกสารอยู่นี่ครับ
อยู่นี่เลยนะ
ทีมงานเราชัดเจนคุยกับใครได้หมดครับ
เรา ชัดเจนครับคือกลุ่มพวกเรานะฮะที่จะขายอสังหาเนี่ยส่วนมากจะชัดเจนนะเราจะมีโฉนดพร้อมเลย
พร้อมครับ
ปลอดภาระ
ปลอดภาระ
ไม่เป็นหนี้สินกับใคร
ไม่เป็นหนี้สินครับ
ท่านรับรองนะฮะ
ครับ
ท่านเอาเงินมาเอาโฉนดไปเขียนเช็คมารับรองได้เลย
เอาเงินมาโฉนดไปครับนะครับครบๆเลยเอกสารต่างๆรูปภาพต่างๆครบๆนะฮะ
โอเค ครับผม
นะติดต่อติดตามขอข้อมูลได้เลยนะครับครบ
ขอข้อมูลได้เลยนะฮะท่านเปิด YouTube ใครเจอนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจอปฏิวัติไม่ว่าจะเป็นเจอสุขุมเจอโค้ชวัชรินทร์เจอพี่แดงนะฮะแล้วก็เจอ น้องพึ่งนะฮะติดต่อได้เลย
ได้เลยครับชัดเจนครับ
ครับราคาเดียว
ราคาเดียวกันครับ
โอเคครับ
ตรงๆชัดเจนโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
บรรยากาศคุณพึ่งสวยมากเลยตรงนี้
อ๋อ ธรรมชาติมากเลยค่ะพี่แดงเพราะว่า พื้นที่เนี้ยมันฮวงจุ้ยดีเนาะเพราะว่าด้านหลังก็มีคลองด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากเลยเนาะ
เงียบสงบมากตรงนี้ค่ะ
ที่สำคัญมีน้องเป็ดน้องไก่น้องหมาเต็มเลย
ค่ะ แล้วก็แปลงนี้ปลูกพืชไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะบรรยากาศดีมากไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนเพราะว่าตรงนี้ลมผ่านตลอดนะคะ
ค่ะ อ๋อ จริงๆเหมือนมีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่อยากกระซิบเมื่อกี้เข้าไปเห็นมีต้นปลูกกัญชาไว้ด้วย
อืม อ๋อ มีกัญชงกัญชาด้วยเหรอ
<laughs> มีกัญชงกัญชาด้วยนะคะนี่ไปสำรวจมาแล้วค่ะเนี่ยแล้วว่าพืชทุกอย่างเลยนะคะมีครบทุกอย่างเลยเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม อืมต้นกล้วยพืชผักสวนครัว
เออ แล้วมีบ่อน้ำค่ะตรงข้างในนู้นมีบ่อน้ำให้ใช้ฟรีด้วยนะคะตรงนู้นน่ะใช้ฟรีได้เลย
อ๋อตรงด้านหน้านู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
วันนี้เราจะพามาชมบ้านสวยๆนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้น่ะจะเป็นห้องทานรับประทานอาหารนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีโต๊ะอาหารให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็มีครัวให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีตู้เย็นค่ะอันนี้สวยมากแล้วคุณพึ่งลองไปดูสิคะเนี่ยตรงนี้ลมบรรยากาศ
ค่ะ มีซิงค์ สวยมาก ค่ะ
ฮวงจุ้ยดีมากค่ะลมพัดผ่าน
อ๋อข้างหลังติดคลองเหรอคะพี่แดง
ใช่ค่ะ ดูเลย
ลมเย็นมากเลยค่ะสวยจังเลยตรงนี้เนาะอ๋อข้างหลังตรงนี้ติดคลองเลยนะคะ
ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ
ค่ะ ลมเย็นมากเลยอันนี้ที่นี่มีห้องน้ำกี่ห้องคะพี่แดง
สองห้องค่ะ
อ๋อ
ข้างบนนะคะสองห้อง
อ่า
ห้องรับแขก <laughs> ห้องรับแขกหนึ่งห้องแล้วก็
ค่ะ
ห้องนอนหนึ่งห้องค่ะ
อ๋อ
อันนี้ห้องน้ำสวยมากค่ะ
อ๋อสวย อ๋อห้องน้ำสวยดีนะคะ
เออ ใช่ค่ะ
ทำสไตล์วินเทจ
อันนี้ เหมาะกับพักผ่อนวัยเกษียณค่ะตอนนี้ค่ะเพราะว่าคือทำไว้ให้หมดแล้ว
อ๋อค่ะ อืมไม้ปาเก้สวยมากเลยนะคะ
สวยมากอันนี้เพิ่ง ใช่ค่ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะตรงนี้
อ่า แล้วห้องนอนด้านไหนคะ
ค่ะ ห้องนอนด้านนู้นเลยนะคะนู่น
ค่ะ
ค่ะคุณพึ่งพาไปชมเลยค่ะพาไปชมเลย
อ๋อ ได้ค่ะ
ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะห้องนอนนะคะอันนี้สไตล์วินเทจ ผสมผสานเนาะมีไม้ปาเก้สวยๆ แล้วก็ ด้านนี้จะเป็นชมวิวได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเนาะ
เปิดชมวิวได้เลยค่ะตรง้นี้วิวสวยมากบรรยากาศดีมากค่ะ
โอ ยสวยมากเลยเราจะเห็นวิวหน้าบ้านนะคะ
บรรยากาศร่มรื่น
อ๋อ
เหมาะกับพักผ่อนมากๆเลยตรงนี้ค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยอะพี่แดง
ใช่ค่ะคือตรงนี้ที่พักผ่อนนี้ก็คืออยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะคะ
<laughs> อ๋อสุขาภิบาล
เนี่ย
5เหรอคะ
ใช่ค่ะเดินทางสะดวกค่ะ ตรงนี้ออกไปตรงนี้ก็เป็นเทพารักษ์ใช่ไหมคะ
อืม อ่ามันทะลุได้หลายทางเนาะ
ค่ะ ทะลุได้หลายทางค่ะอันนี้ถนนล้อมรอบเลยนะคะล้อมรอบพื้นที่แปลงนี้เลยค่ะ
อ่า วัชรพลสวยมากค่ะ
สนใจ
<laughs>
เอานี่อีกห้องน้ำอีกหนึ่งที่ค่ะคุณพึ่งนะ
อ๋อ ค่ะ ห้องน้ำที่ส่วนตัวเลยเนาะในห้องนอนนะคะโอ้ยสวยมากค่ะอยากให้ดู
ห้องน้ำก็สวยค่ะ
โอ้สไตล์ผสมผสานวินเทจบวกกับผสมผสานแบบโอเคลงตัวมากเลยค่ะ